สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ วันนี้เราก็มาเก็บตกกับพี่ฟ้านะครับ ก็ถ้าไม่ทันยังไงแอดจะเอาคลิปพี่ฟ้าไปไว้หลังสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่างวดนี้แต่ละคนฝันดีมากนะครับ ก็ เออไม่ว่าจะน้องชองนะครับโหแบบ มั่นใจนะครับ หรือแม่ตุมตามเองก็ดีนะครับ และมียังมีเลขเออ เจ๊ชาลีด้วยนะครับ แกก็ฝันดีนะครับแต่คงจะไปสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับ เดี๋ยวไปดูพี่ฟ้าฝันย้ำอะไรนะครับ สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีจ้า
ยังไงเนาะพี่ฟ้าวันนี้
<laughs>
สายหน่อยเนาะ คือแอดก็ยุ่งมากก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะ
จ้า
เออ เออวันนี้ก็มาย้ำฝันกันหน่อยพี่ฟ้า
จ้า
ตั้งแต่ ปล่อยเลขไปแล้วเนาะ รู้สึกว่าเลขจะดังมากเลย
โห อ่านหมดทุกนั่นเลยอ่ะโอ้โห
เออ
เจ็ดแปดหก แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันไปกงกับใครเนาะ
อืม อืม
เราฝันงวดต่องวดเลยอ่ะ
เออโหเขียนให้
เขามาบอกให้เรางวดต่องวดเนาะ
เขียนให้ใช่ไหมงวดนี้
ใช่ มาเขียนใส่มือให้เลย
อืม อืม หลังจากนั้นมายังไงครับพี่ฟ้ามีฝันอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ฝันดีมาตลอดว่าไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เราก็ไปทำจริงๆ
อืม
ทำบุญใส่บาตร ที่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ที่เขามาทำบุญให้มาให้เราอะมาให้เลขเราอะ เออ
อืม
เอฟ ซี ส่งมาแล้วก็ทำบุญให้หมด
อืมแล้วยังไงครับได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้ฝันย้ำอะไรยังไง
เมื่อคืนฝันดีฝันดีมากเลย
เหรอ อืม
ว่ายืนอยู่หน้าต่างดูไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ไง
อืม
แล้วนี่ตาแกมาจากไหนไม่รู้แกก็เดินผ่านหน้าบ้านเนาะใส่ชุดขาวด้วยนะ
อ่า อ่า
เออ นุ่งขาวห่มขาวเดินผ่าน
อืม
น่าจะเป็นเจ้าที่อะเนี่ย
อ่า
แล้วก็ถามว่าตา งวดนี้หวยออกอะไรล่ะ
อ๋อ
แล้วก็ว่าอย่างงี้นะ
อ๋อ
เออเก้าสามหนึ่งว่ะ
อืม
เขาว่าอย่างงี้เนาะ
เหรอ
มาไม่ตามาที่ก็หวยมันออกอยู่นี่โอ้โหตายเลยหนูยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อในความฝันนี่คือคือหวยมันออกไปแล้ว
หวยออกแล้ว
อ้าวเหรอ
ในฝันหวยมันออกแล้ว
อุ้ย อืม
เราถามเขาว่าตั้ง
อืม
หวยออกอะไรเราว่าอย่างนี้ในฝันน่ะ
อ
เอือแกก็บอกว่าเก้าสามหนึ่ง
ม อืม
โหไม่ทันแล้วยังไม่ได้ซื้อเลยเราก็ว่าอย่างนี้
อืม อ๋อ
เออ เอาแล้วข้างล่างมันออกอะไรล่ะ
อืม
เราก็ถามอีกเนาะแกก็บอกว่า
อืม
ออกตัวเก่านั่นแหละตัวที่มึงออกไปแล้วอะเขาว่าอย่างนี้ เออ
อ๋อ
อุ้ยตัวที่ออกลง
ตัวเก่า
YouTube ก็จะเป็นเจ็ดแปดหก
อืม
เออเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่ก็บอกออกตัวนี้แน่เลยเราก็ว่าอย่างนี้เนาะ
เหรอโอ้โห
โอ้แต่ก็มั่นใจนะซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเนี่ย
อืม
เจ็ดแปดหกเนี่ยซื้อไว้สี่ใบ
อ๋อ
และอีตัวที่ได้เมื่อเช้าน่ะเก้าสามหนึ่งอ่ะ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ด้วยใต้ดินด้วย
อืม โอ้เพิ่งซื้อวันนี้เลยนะเช้านี้เลย
ซื้อวันนี้เมื่อเช้านี้เลย
อ๋อ
อัดใต้ดินเยอะสามหนึ่งอ่ะ
อืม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 
สามหนึ่งกับแปดหกอ่ะซื้อไว้เยอะ
อืม
ถ้ามาก็
ก็เปรมเลยนะ
เต็มเต็ม
<laughs>
นั่นแหละถ้ามาก็เต็มเต็ม
โอ้ยพี่ฟ้า เก้าสามหนึ่งถ้าดูดีๆนี่ไปชนกับเลข
เลขประสาท
ปราสาทดิ
เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อ๋อ
นี่ซื้อทั้งเก้าซื้อทั้งหกไง
เหรอ
อ่า
โอ้ครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ วันนี้ต้องบอกว่า แต่ละคนฝันดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณพี่ฟ้านะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงบ่ายเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เลขพี่ฟ้า จะมาหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่น่าติดตามมากนะครับเลขแกนี่แอดว่าหวังผลได้เลยทีเดียวนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ